ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม ตรวจสอบความยั่งยืน ตามเกณฑ์การตรวจสอบโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับ สาม ดาว โรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทร ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสอง ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม มีข้าราชการครูและบุคลากร สิบสอง คน นักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางพรินทร์ วารินกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทร โรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทร ได้สมัครเข้ารับการยกระดับ เป็นโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ สาม ดาว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมเอกสารประกอบการจัดกิจกรรมระดับ สาม ดาว มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและอาสาพอเพียง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสารประชาสัมพันธ์ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยดำเนินการสร้างเครือข่ายภายในกลุ่มนครนางรอง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม และมีโครงงานคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โดยผ่านโครงงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อาสาพอเพียง นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทร เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยรุ่นพี่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้อง นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ เช่น รางวัลคนดีศรีสังคม รางวัลเด็กดีมีน้ำใจ โดยมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธงเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี ครูมีผลงานและนำผลงานการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยได้รับรางวัลเหรียญทอง การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต ไปใช้ในโรงเรียน ตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการด้านคุณธรรม กิจกรรมด้านคุณธรรม โดยผู้อำนวยการมีการนิเทศ ติดตามการดำเนินงาน เพื่อยกระดับคุณภาพของแต่ละห้องเรียน นักเรียนมีกลุ่ม ชุมนุม ชมรมที่ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าของนักเรียนทั้งหมด ขอบคุณค่ะ